เฮ้ยมันมีหนอนเหรอ มีหนอนอยู่ในหน่วยงานต่างๆเหรอทำไมทุกอย่างมันเงียบขนาดนี้ ทำไมไม่ตอบว่ามันหายไปไหนทั้งเงินทั้งรถทั้งนาฬิกาทั้งโฉนดที่ดินทั้งทองไอ้ที่แม่ตั๊กป๋าเบียร์โม้ไว้เยอะๆณตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่เห็น
คุณเคนโด้เดือดค่ะอัดคลิปฟาดปมทรัพย์สินของแม่ตั๊กนะคะหลายร้อยล้านหายไปไหนเหตุใดค่ะเจ้าหน้าที่นะคะตอบประชาชนไม่ได้เรื่องเงียบผิดปกตินะคะถามหรือว่ามีหนอนในหน่วยงานหรือไม่ด้านเพจดังอย่างอีซ้อขยี้ข่าวค่ะแฉรัวๆรถหรูของแม่ตั๊กป๋าเบียร์ค่ะที่ตำรวจหาไม่เจอเนี่ยมันซุกอยู่ที่ไหนนะคะล่าสุดค่ะได้มีการย้ายรถหนีอีกแล้วโผล่ผู้เสียหายเพิ่มอีกหลายร้อยรายค่ะซื้อเพชรน้ำหนึ่งร้อยนะคะจากร้านของแม่ตั๊กแต่ขายไม่ได้อีกแล้วค่ะยังคงเป็นที่สนใจของสังคมนะคะสำหรับกรณีของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังอย่างแม่ตั๊กและป๋าเบียร์ค่ะที่มีภาพลักษณ์เป็นคนใจบุญบังหน้าแต่เบื้องหลังเน่าเฟะเรื่องราวอื้อฉาวเพียบโดยเมื่อวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมานะคะตำรวจปคบค่ะได้ประชุมวางกรอบคดีของแม่ตั๊กป๋าเบียร์สั่งขยายผลอายัดทรัพย์สินเพิ่มนะคะพร้อมกับให้เร่งตามหาแลมโบกินี่นะคะกับรถฟอร์ดมัสแตงค่ะที่หายไปสองคันนะคะหลังเจ้าตัวค่ะเคยนำมาอวดในโซเชียลเมื่อวันที่สามตุลาคมค่ะที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าบกปคบค่ะเจ้าหน้าที่นะคะได้ร่วมการประชุมหารือความคืบหน้าของคดีค่ะและได้วางกรอบแนวทางการติดตามอายัดทรัพย์สินค่ะของผู้ต้องหานะคะที่เชื่อว่าน่าจะได้มาจากการกระทำผิดโดยใช้เวลานะคะนานร่วมสามชั่วโมงค่ะทางด้านของพลตำรวจตรีวิทยาค่ะได้เปิดเผยนะคะว่าได้สั่งการให้ตำรวจกกหนึ่งบกปคบนะคะได้ตรวจสอบการรีวิวต่างๆของแม่ตั๊กค่ะเพื่อตรวจดูนะคะว่ายังมีทรัพย์สินอะไรอีกบ้างค่ะที่ยังต้องยึดมาตรวจสอบนะคะซึ่งขณะนี้นะคะได้สั่งให้สืบสวนนะคะว่า Lamborghini และ Ford Mustang ค่ะที่มีการรีวิวนั้นได้ถูกขนย้ายไปอยู่ที่ไหนส่วนเงินสดที่เห็นว่ามีเป็นจำนวนมากนั้นเท่าที่ตรวจสอบนะคะพบว่าที่ผ่านมาได้นำมาจ่ายคืนให้กับผู้เสียหายที่นำทองมาคืนแบบรวมๆแล้วนะคะอยู่ที่ประมาณหกสิบล้านบาทค่ะส่วนเงินในบัญชีที่เจ้าหน้าที่อายัดไว้นะคะก็ประมาณยี่สิบล้านบาทค่ะพลตำรวจตรีวิทยานะคะได้กล่าวต่อค่ะว่านอกจากนี้เนี่ยก็ยังได้สั่งให้ตรวจสอบคนสนิทนะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นมือซ้ายมือขวาของแม่ตั๊กค่ะมีส่วนรู้เห็นหรือไม่หรือร่วมกันกระทำผิดด้วยหรือเปล่านะคะรายงานข่าวค่ะแจ้งว่าสำหรับทรัพย์สินของแม่ตั๊กและป๋าเบียร์ค่ะรวมไปถึงคนใกล้ชิดนะคะจากแนวทางการสืบสวนทราบว่ารถหรูแล้วก็รถยนต์ทั่วไปค่ะที่อยู่ในการครอบครองของทั้งคู่มีทั้งหมดสิบคันด้วยกันนะคะประกอบด้วยรถหรู Lamborghini รุ่น Huracan Evo อาร์ ดับเบิลยู ดี สีแดงหนึ่งคันค่ะรถหรู Porsche รุ่น เก้า หนึ่งหนึ่ง Carrera S Coupe สีขาวอีกหนึ่งคันนะคะรถหรู Porsche รุ่น Cayenne E Hybrid Coupe สีส้มหนึ่งคันนะคะรถหรู McLaren สีส้มอีกหนึ่งคันค่ะ Toyota Alphard สีขาวหนึ่งคันนะคะรถกระบะยี่ห้อ Toyota รุ่น Hilux Revo สีขาวหนึ่งคันค่ะรถ Toyota รุ่น ที อาร์ Transformer สีเหลืองดำหนึ่งคันนะคะรถยนต์ Ford Mustang ค่ะรุ่น EcoBoost Fastback สีดำหนึ่งคันค่ะรถจักรยานยนต์ Big Bike บี เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งคันและรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda รุ่น พี ซี เอ็กซ์ ค่ะหนึ่งคันนอกจากนี้นะคะหลังจากที่ตรวจสอบพบว่ารถทั้งหมดค่ะส่วนใหญ่นะคะจะถูกซื้อในนามของบริษัทที่อยู่ในเครือของแม่ตั๊กและป๋าเบียร์แล้วนะคะรวมถึงมีรถจำนวนหลายคันเลยค่ะที่กรรมสิทธิ์นะคะยังคงเป็นของบริษัทไฟแนนซ์ทั้งนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะทางด้านของคุณเคนโดพิธีกรผู้ประกาศข่าวชื่อดังหลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะเป็นตัวแทนพาผู้เสียหายนะคะคดีฉ้อโกงทองค่ะของแม่ตั๊กกรกนกนะคะกับสามีค่ะอย่างป๋าเบียร์นะคะไปร้องต่อสคบค่ะทำให้ตอนนี้นะคะแม่ตั๊กและป๋าเบียร์ค่ะเข้าไปอยู่ในเรือนจำล่าสุดเมื่อคืนนี้นะคะห้าตุลาคมค่ะคุณเคนโดได้เผยความคืบหน้านะคะว่าในวันอังคารที่จะถึงนี้จะทยอยพาผู้เสียหายทั้งหมดค่ะอีกเกือบห้าร้อยคนนะคะไปยื่นหลักฐานต่อบกปคบค่ะความเสียหายในอยู่ที่ประมาณเจ็ดล้านบาทกันเลยทีเดียวซึ่งเอาผิดทั้งทางด้านของแม่ตั๊กป๋าเบียร์นะคะอินฟลูดาราค่ะที่ไลฟ์ขายทองนะคะให้เตรียมตัวเอาไว้เลยค่ะโดนเรียกแน่นอนนะคะส่วนทางด้านของเจนุชกับเมียหลังค่ะก็อย่าเพิ่งตายนะคะเพราะว่าเพิ่งจะเริ่มจี้ทางตำรวจค่ะว่าให้ชี้แจงนะคะทรัพย์สินที่มันสูญหายหลายร้อยล้านต่อประชาชนด้วยค่ะตอบไม่ได้ไม่อายหรอคนสาปแช่งทั้งเมืองนะคะในวันอังคารนี้จะไปที่ปคบมีการนัดกับผู้เสียหายทั้งหมดแล้วนะคะเราจะเอาข้อมูลไปยื่นและทางปคบก็จะมีการจัดชุดสืบสวนโดยเฉพาะกรณีนี้เลยจะเริ่มต้นตั้งแต่วันอังคารนี้ก็คือจากวันละห้าคนเป็นสิบคนไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าผู้เสียหายเนี่ยจะมากันครบอินฟลูเอนเซอร์นะคะโดนหมดค่ะโดยเฉพาะคนที่ไปไลฟ์ขายทองต้องอธิบายตัวเองให้ได้เผยในส่วนของเจนุชกับเมียหลังนะคะโดนแน่ๆอยู่แล้วค่ะอยู่ที่จะโดนหมายเรียกหรือว่าหมายจับคนสนิทสองคนตอนนี้นะคะยังเงียบอยู่ใช่ไหมเมียหลังกับเจนุชเจนุชเนี่ยโดนคุณอัจฉริยะแจ้งจับเรียบร้อยแล้วก็คือมีใบหลักฐานใบแจ้งจับเจนุชแล้วอยู่ที่ว่าจะออกหมายเรียกหรือออกหมายจับส่วนทางด้านของเมียหลังอาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะโดนสอยครับซึ่งคุณอัจฉริยะจะไปสอยเองคนที่เป็นสมุนไม่ใช่มีแค่เจนุชกับเมียหลังแต่ว่ายังมีสมุนอีกเยอะแยะมากมายบอกได้เลยว่าโดนกันไปเรื่อยๆมันเพิ่งจะเริ่มอย่าเพิ่งตายครับตอนนี้เนี่ยสืบทราบว่ายังคงอยู่ในเมืองไทยด้วยขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะชี้แจงเรื่องทรัพย์สินที่หายไปด้วยไม่ว่าจะเป็นที่เขาบอกว่ามีทองซุกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยล้านเขาให้สัมภาษณ์เองทองอยู่ที่ไหนเงินที่เอาไปตั้งโชว์เป็นตั้งๆประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ล้านเนี่ยไปไหนรถบางคันหายไปไหนนาฬิกาหรูเรือนละเป็นสิบ สิบล้านหายไปไหนพวกนี้ยังไม่มีเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานไหนนะคะออกมาพูดถึงเป็นเรื่องที่น่าอับอายที่สุดคือเราเนี่ยอยู่ในโลกออนไลน์เราเห็นทองเราเห็นเงินเห็นนาฬิกาแต่เจ้าหน้าที่ไม่เห็นเจ้าหน้าที่ให้สัมภาษณ์ล่าสุดผมตกใจมากว่าไม่พบแล้วก็ไม่ออกมาให้ข่าวว่าจะมีการตรวจหรือว่าจะมีการสืบไปถึงทรัพย์สินที่หายไปหรือไม่ซึ่งผมเจอประชาชนถามเยอะมากมายในเพจเคนโดช่วยด้วยว่าทรัพย์สินเนี่ยมันหายไปไหนบอกได้เลยว่าผมตอบไม่ได้ขนาดผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี่ยยังตอบไม่ได้เลยแล้วเคนโดจะไปตอบได้ยังไงผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูคดีเนี่ยไม่อายหรอคะประชาชนเขาสาปแช่งกันทั้งบ้านทั้งเมืองขออนุญาตแล้วก็ยกมือไหว้ค่ะพร้อมกับพูดว่าวิงวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาบอกประชาชนทีว่าทรัพย์สินหลายร้อยล้านมันหายไปไหนถามว่ามีเบื้องหลังไหมมีอยู่แล้วอันนี้เนี่ยผมเอามาจากคำพูดของคุณอัจฉริยะนะบอกว่าตำรวจเนี่ยอยู่เบื้องหลังด้วยจะไปสู้กับตำรวจยังไงไหวจะไปสู้กับอิทธิพลยังไงไหวมีนายตำรวจเกี่ยวข้อง มีแบ็คใหญ่แบบนี้ ผมก็ขอฝากพี่ๆสื่อมวลชนเป็นเกราะกำบังให้กับผู้เสียหายด้วย เขาเป็นแค่คนตัวเล็กๆที่โดนหลอกโดนโกง คิดว่าคดีนี้จะจบลงยังไง คือหลังจากนี้ถ้าผู้เสียหายแข็งแรงอย่างเดียวที่จะทำให้คดีนี้จบได้ คือผู้เสียหายต้องแข็งแรง ถ้าผู้เสียหายไม่แข็งแรง คดีก็จะอ่อนลงไปเรื่อยๆ สำนวนก็จะอ่อนลงไปเรื่อยๆ ผู้เสียหายไม่มาแจ้งความ ผู้เสียหายไม่ตามเรื่องต่อ เมื่อสำนวนอ่อนไป ขึ้นศาลเนี่ยเขาก็รอดครับ แต่ว่าถ้าคนที่โดนเนี่ยเขาไม่ยอม เขามาให้ปากคำกันเยอะๆ และคัดค้านการประกันตัวไปเรื่อยๆ ก็ติดคุกยาวไม่ได้ออกมา มันขึ้นอยู่กับผู้เสียหายว่าจะแข็งแรงแล้วก็ตามเรื่องนี้กันมากน้อยแค่ไหน
ทรัพย์สินหายไปไหนหมดนะฮะ มีทองซุกอยู่ไปประมาณหนึ่งร้อยล้าน เงินที่เอามาตั้งเป็นตั้งๆเนี่ยนะฮะประมาณร้อยสองร้อยล้านไปไหน รถบางคันไปไหน นาฬิกาหรูนะฮะ เรือนละเป็นสิบสิบล้านไปไหน แต่เจ้าหน้าที่ไม่เห็นผู้หลักผู้ใหญ่คนที่ดูคดีนี้ไม่อายเหรอครับ ผมบอกตามตรงเลยนะฮะ ประชาชนเขาสาปแช่งกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับ ผมไม่เอ่ยชื่อกันแล้วกันนะครับว่าอินฟูคนไหนไลฟ์กับทองเนี่ยนะฮะอันนี้ต้องชี้แจง ส่วนเมียหลังเนี่ยอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าก็จะโดนสอยครับ คนที่เป็นสมุนมันเพิ่งเริ่มอย่าเพิ่งตายครับ
โดยเรื่องนี้เองค่ะท่านผู้ชมค่ะทางด้านเพจดังนะคะอย่างอีซ้อขยี้ข่าวค่ะได้ออกมาอัปเดตนะคะงัดหลักฐานเปิดโปงอยู่เรื่อยๆค่ะว่าทรัพย์สินต่างๆที่ตำรวจหาไม่เจอค่ะหายไปไหนเมื่อวานนี้นะคะอีซ้อได้มีการโพสต์ภาพรถหรูของแม่ตั๊กค่ะที่ถูกย้ายนะคะไปซุกอยู่ที่หมู่บ้านคนรวยแถวรามอินทราค่ะโดยได้ระบุข้อความว่ารถอีตั๊กอีกสามคันอยู่นี่นะหมู่บ้านคนรวยย่านรามอินทราสายข่าวแจ้งมาว่ามีรถหรูสามคันเพิ่งย้ายมาจอดก่อนวันที่ตำรวจยึดห้าคันไปกองปราบมีแลมโบกินี่สีแดงที่ตามหาด้วยทุกคนช่วยดูพื้นหน่อยว่ามันพื้นเดียวกันไหมต่อเนื่องกับอีกโพสต์ค่ะเมื่อมีผู้เสียหายนะคะเพิ่มอีกค่ะท่านผู้ชมโดยเป็นเคสของการซื้อจิวเวลรี่นะคะเป็นเพชรนะคะที่มีการบอกว่าน้ำร้อยนะคะของแม่ตั๊กค่ะแต่สรุปเอาไปขายไม่ได้นะคะอีซอค่ะได้ระบุข้อความว่าเรื่องเพชรแม่ตั๊กตอนนี้ในกลุ่มคนที่ซื้อไปคือเขามาขอความเป็นธรรมเพราะว่าทางร้านไม่รับซื้อคืนแถมขายต่อก็ไม่ได้ไม่รู้จะทำอย่างไรตอนซื้อบอกว่าเพชรน้ำร้อยแต่ว่าของที่ได้มาเนี่ยมันไม่ใช่มีผู้เสียหายหลายร้อยรายเลยทีเดียวค่ะและเมื่อมีข่าวออกไปว่ามีสายรายงานพบรถของแม่ตั๊กที่ตำรวจหาไม่เจออยู่แถวย่านรามอินทราอีซอค่ะได้มีการอัปเดตนะคะว่านอกจากเอารถหรูมาซุกไว้แล้วเนี่ยข้างๆก็มีโกดังเก็บของของแม่ด้วยถ้าเข้าไปตรวจสอบเนี่ยอาจจะเจอของในเซฟที่หาไม่เจอก็ได้นะณหมู่บ้านคนรวยย่านรามอินทราและตามมาอีกหลายๆโพสต์แบบรัวๆค่ะไม่ว่าจะเป็นประกาศร้านทองแม่ตั๊กเงินหมดแล้วไม่สามารถมีเงินคืนให้ลูกค้าได้ขณะที่ในวันนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะหกตุลาคมค่ะล่าสุดคุณเคนโดนะคะก็ได้ออกมาโพสต์คลิปเดือดค่ะปมทรัพย์สินที่หายไปนี่เองค่ะของแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์นะคะยังคงไร้คำตอบจากเจ้าหน้าที่ค่ะว่ามันหายไปไหนหายไปได้ยังไงเริ่มจะทนไม่ไหวนะคะถามไปกี่รอบก็ไม่มีใครออกมาตอบเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าไม่เห็นตรวจได้เท่านี้งานนี้ต้องขุดให้ได้อย่าให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเงียบแบบนี้หรือว่ามีหนอนอยู่ในหน่วยงานหรือเปล่า
อัปเดตกันหน่อยนะครับผมจะไม่ไหวอยู่แล้วนะฮะไอ้เรื่องทรัพย์สินที่มันหายไปเนี่ยนะครับพูดกี่รอบกี่รอบก็ไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนมาตอบเลยทำไมไม่ตอบว่ามันหายไปไหนทั้งเงิน ทั้งรถทั้งนาฬิกาทั้งโฉนดที่ดินทั้งทองไอ้ที่แม่ตั๊กป๋าเบียร์โม้ไว้เยอะๆเนี่ยนะครับว่ามีทรัพย์สินมากมายก่ายกองณตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่เห็นไม่เห็นตรวจได้เท่านี้แล้วคนก็ถามกูมาเยอะมากๆเลยว่ากูเนี่ยรู้ไหมกูจะไปรู้ได้ยังไงกูไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะฮะแต่เชื่อว่ามันต้องขุดให้ได้เพราะอย่าให้เจ้าหน้าที่เงียบแบบนี้ไม่งั้นประชาชนเขาจะสาปกันทั้งประเทศนะครับ เฮ้ยมันมีหนอนเหรอมีหนอนอยู่ในหน่วยงานต่างๆเหรอทำไมทุกอย่างมันเงียบขนาดนี้ทรัพย์สินก็ตั้งเยอะตั้งแยะไม่ใช่บาทสองบาทเป็นร้อยล้านสองร้อยล้านสามร้อยล้านหาไม่เจอตอบประชาชนไม่ได้เนี่ยไม่ได้นะต้องตอบให้ได้นะครับประชาชนเขาถาม
ซึ่งล่าสุดของล่าสุดค่ะเพจดังนะคะอีซ้อขยี้ข่าวค่ะออกมาอัปเดตอีกแล้วนะคะว่าพอโดนชี้เป้าเนี่ยมันขนรถหรูหนีอีกแล้วช่องแปดเปิดหลักฐานกล้องวงจรปิดเอาแลมโบซุกบ้านอีเมียหลังเพื่อนซีแอบหนีเงียบๆตอนตีสามเมื่อคืนที่ผ่านมาจะยึดได้กี่โมงและล่าสุดนะคะกับโพสต์ชี้แจงของทางร้านทองแม่ตั๊กค่ะที่อีซ้อเอามาลงนะคะได้กล่าวว่าล่าสุดเนี่ยเปลี่ยนใจเปิดต่อแต่ว่าแค่เหลือวันละหนึ่งร้อยคิวเพราะว่าตังหมดโอกาสสุดท้ายแล้วลูกค้าโอ้โหเรียกได้ว่างานนี้นะคะโดนชำแหละเละค่ะซึ่งนับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคดีระดับประเทศเลยนะคะที่มีผู้เสียหายหลายร้อยคนค่ะขณะที่ประชาชนนะคะคาดหวังแล้วก็ติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกันอย่างใจจดใจจ่อค่ะโดยวันอังคารนี้นะคะคุณเคนโดค่ะจะพาผู้เสียหายทยอยเข้าไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะที่ปคบค่ะซึ่งจะเป็นอย่างไรนะคะทาง TOP DARA ค่ะเอามาอัปเดตท่านผู้ชมอย่างแน่นอนส่วนเรื่องรถหรูค่ะที่ถูกขนย้ายไปเมื่อคืนเนี่ยเจ้าหน้าที่จะว่ายังไงมีการติดตามหรือไม่เพราะว่าตอนนี้นะคะย้ายไปอีกแล้วค่ะย้ายไปไหนแล้วนะคะแล้วจะยึดจะตรวจสอบพบเมื่อไหร่นะคะก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel Top Dara และแพลตฟอร์มอื่นๆของ Top Dara นะคะ